ในโลกแห่งการแข่งขัน เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นองค์กรทุกประเภททุกขนาด ให้ปรับแนวคิดการสร้างสรรค์ เพื่อนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อให้เกิดการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพและคล่องแคล่วรวดเร็วทำให้เรา General Electronic Commerce Services Company Limited หรือ GEC บริษัทที่ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นผู้ช่วยในการอำนวยความสะดวกให้แก่องค์กรขนาดใหญ่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ด้วยประสบการณ์ในด้านความเชี่ยวชาญในการบริหารซัพพลายเชนเป็นระยะเวลากว่า 20 ปี ในการดำเนินงานหลากหลายฟังก์ชันอย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย รวดเร็ว และไร้รอยต่อ เป็น Ecosystem เพื่อเพิ่มยอดขาย เฟ้นหาช่องทางการขายใหม่ ผ่านระบบ Big Data Intelligence คำนวณโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการทุกระดับ ซึ่งประกอบไปด้วยบริการหลักดังนี้ 1. Automate Ecosystem Service E-Procurement and E-Order เป็นเครือข่ายเพื่อการสั่งซื้อ ขายสินค้า ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบริษัท รวมไปถึงซัพพลายเออร์และ buyer E-Invoice แพลตฟอร์มสำหรับการส่งและรับชำระ ใบแจ้งหนี้อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความคล่องตัว รวดเร็ว สะดวกสบาย ให้กับเอเย่นต์ลูกค้า ในการจัดการกับใบแจ้งหนี้ และชำระค่าสินค้า สินเชื่อเพื่อเครือข่ายธุรกิจ Supply Chain Finance หรือ SCF แพลตฟอร์มสำหรับให้บริการสินเชื่อ SME โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างคู่ค้า เพื่อลดความเสี่ยง ส่งผลให้สามารถนำเสนอเงินกู้ ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าท้องตลาดได้ 2. ตลาดกลางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ e-Marketplace The Hub Thailand แพลตฟอร์มมาตรฐานระดับสากลสัญชาติไทย ที่พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการไทย สู่ตลาดการค้าออนไลน์ ทั้งภายในและต่างประเทศ ด้วยฟังก์ชันการทำงานที่ตอบโจทย์ เรื่องการซื้อขายสินค้า การชำระเงิน การขนส่งและติดตามสถานะ ระบบบริหารสินค้าคงเหลือ ระบบจัดการออเดอร์ ระบบการเก็บ และวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ พร้อมด้วยทีมงานที่คอยช่วยเหลือ และสนับสนุนในการทำการตลาดออนไลน์ให้ครบสมบูรณ์ เช่น การออกแบบ การถ่ายรูปสินค้า วิดีโอนำเสนอ รวมถึงการทำสื่อต่างๆ ออนไลน์ครบวงจร อีกทั้งพันธมิตรของแพลตฟอร์ม ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงตลาดในต่างประเทศ 3. แพลตฟอร์มทางการเงิน Trust Tender บริการเสนอขายหุ้นกู้ ผ่านระบบ crowdfunding ที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการที่ต้องการเงินทุน และผู้ลงทุน ผ่านระบบออนไลน์ที่ได้รับความเห็นชอบ จากสำนักงานคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ทำให้มั่นใจได้ว่าแพลตฟอร์ม Trust Tender มีความน่าเชื่อถือ ทั้งในระบบการยืนยันตัวตน ระบบการประเมินความเสี่ยง ระบบการระดมทุน ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้น บนอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่า ด้านผู้ลงทุน นอกจากเป็นผู้มอบโอกาสให้กับสตาร์ทอัพและ SME ไทยแล้ว ยังได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าในรูปแบบดอกเบี้ยรายเดือนที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาด แพลตฟอร์มที่สร้างความเท่าเทียมทางการเงิน เพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของคนไทย 4. บริการสร้างระบบบริหารข้อมูลส่วนตัว One PDPA โปรแกรมคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวให้มีการจัดเก็บ ใช้ และเปิดเผยข้อมูล โดยได้รับการยินยอมอย่างถูกต้อง เพื่อองค์กรทุกที่ให้สามารถดำเนินธุรกิจไปอย่างถูกต้อง ตามพระราชบัญญัติ ผ่านระบบ Cookie Scan และ Consent Management ซึ่งได้รับการออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ที่ได้มาตรฐานระดับประเทศ ด้วยระบบที่ผ่านการสร้างสรรค์ในด้านการบริหารการจัดการที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโต เราช่วยให้ธุรกิจของคุณเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่า โดยมาตรฐานระดับสากล นวัตกรรมที่ทันสมัย มาปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในโลกยุคนี้ เรามุ่งมั่นเพื่อการก้าวไกล สู่ความเป็นผู้นำ เพิ่มความคล่องตัว เพิ่มศักยภาพ อย่างมั่นคงและยั่งยืน GEC Any journey is possible.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนิธิรุตพงษ์ธนรังสีนะครับ เป็น Head of Marketing ของบริษัท GEC นะครับ General Electronic Commerce Services นะครับ บริษัทของเรานะครับ GEC เป็นบริษัทที่เป็นเรียกว่าเป็น enabler อย่างแท้จริงให้กับ บริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศนะครับ หลาย ๆ แขนงหลาย ๆ กลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ แก๊สต่างๆ หรือเป็น Modern Trade ต่างๆ ห้างร้าน retail หลาย ๆ ที่นะครับ รวมทั้งเรามีบริษัทที่เป็นบริษัทลูกนะครับ บริษัทลูกที่อยู่ใน การควบคุมดูแลของเรา แล้วเราเป็นหุ้นส่วนเนี่ยก็จะมีประมาณ 4 บริษัทนะครับ 4 บริษัทนั้นประกอบไปด้วยนะครับ บริษัท DX นะครับที่ดูแลเกี่ยวกับด้านโลจิสติกนะครับขับเคลื่อน การขนส่งในประเทศทั่วประเทศนะครับครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ Logistic One อันนี้ทำการขนส่งข้ามแดนต่างประเทศนะครับอยู่ที่ เขมรแล้วก็ฝั่งที่เป็น CIMB นะครับแล้วก็บริษัทCybertron ที่ดูแลเกี่ยวกับ Security ต่างๆ ที่ครอบคลุมเกี่ยวกับด้านออนไลน์ หรือเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Trust Sender ซึ่งเป็น New Product ตัวใหม่ที่เกี่ยวกับระบบ crowdfunding และหุ้นกู้นะครับ วันนี้ผมมีโครงการดีๆ จาก GEC ที่ทำร่วมกับ Amazon นะครับเพื่อจะผลักดันให้ทุกคนผ่านวิกฤตการณ์ของโควิดไปได้นะครับ ซึ่งเรามีแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่จะมานำเสนอให้กับผู้ประกอบการทั้ง SME แล้วก็ผู้ประกอบการที่ในระดับ M size ขึ้นไป หรือแม้แต่ ระดับที่เพิ่งจะเริ่มหาสินค้ามาทดลองขายนะครับ ผมเริ่มจากที่คอนเซปต์ที่ชื่อว่าซื้อได้กู้ง่ายขายคล่องนะครับ ซื้อได้คืออะไรนะครับ ซื้อได้คือ e-marketplace นะครับ เป็น marketplace ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยก็เรียกว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดแพลตฟอร์มหนึ่งของคนไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้ชื่อ The Hub นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม e-marketplace ที่รวบรวมสินค้า ต่างๆของคนไทยนะครับที่เป็นสินค้าตั้งแต่ระดับ OTOP ขึ้นมาจนถึง SME ฉะนั้นคนไหนท่านใดนะครับที่มีความรู้สึกว่าอยากจะมีสินค้า เป็นของตัวเองเพื่อในการซื้อขายนะครับเข้ามาหาซื้อในราคา wholesale ได้แทนที่คุณจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกคุณเข้าไปช้อปปิ้งในนี้ไม่ต่างจากเว็บไซต์อื่นๆนะครับ The Hub Thailand นะครับคือตลาดค้าส่งออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับฟังก์ชันมีฟังก์ชันทุกๆฟังก์ชันที่มาตรฐานระดับโลกเขามีกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดส่งสินค้านะครับเรามีทีมโลจิสติกที่ดูแลสินค้า นะครับมาเลือกซื้อสินค้าได้ตามฟังก์ชันที่คุณต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหาร food หรือเป็นของ fresh ที่มาจากเกษตรกรก็ตามนะครับระบบการชำระเงินต่างๆนะครับทุกอย่างเรา Verify ในการชำระเงินผ่านช่องทาง มากมายหลายหลายแบงค์นะครับหลายๆธนาคารและองค์กรนะครับแล้วก็ช่องทางการขายที่จะเพิ่มขยายมากขึ้น The Hub Thailand เนี่ยเป็น Marketplace น้องใหม่ในเมืองไทยนะครับที่ฟอร์มตัวมาได้ประมาณช่วงปีกว่าตั้งแต่เริ่มโควิดแล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆอยากให้ทดลองเข้าไปลองดูสำหรับคนที่ต้องการเลือกซื้อสินค้าในระดับที่เป็นเขาเรียกว่า wholesale นะครับเข้าไปถึงลองกดก่อนที่จะใส่ตะกร้าเนี่ยสามารถเลือกซื้อในขนาดหรือจำนวนที่มากขึ้นแล้วราคาจะลดหลั่นลงมานะครับอันนี้ผมเชิญให้คุณมาซื้อก่อนอันที่2คือสำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกอยากจะขายขึ้นมานะครับก็เราจะมีบริการหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่สมัครเข้ามาช่วงนี้ผมเรียนให้ทราบก็คือว่าทาง GEC เราไม่ได้มีเก็บค่าการสมัครอะไรเลยนะฮะสมัครฟรีนะครับจะมีเรื่องของการบริการในการถ่ายรูปสินค้าให้กับท่านนะครับแล้วก็การรีวิวสินค้าการวางแผนการตลาดออนไลน์ให้กับท่านเพื่อโปรโมทสินค้าของท่านนะครับแล้วก็มีการอบรมสัมมนานะฮะต่างๆในการเรียนรู้ระบบฟังก์ชันในการใช้งานของ The Hub นะครับว่ามีการใช้งานยังไงเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรามีเรียกว่าเรามีพี่เลี้ยงดีกว่าเราเหมือนมีพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับคอยช่วยเหลือว่าการใช้ยังไงคุณน้าคุณป้าคุณอาที่มีสินค้าแต่ว่ายังไม่ค่อยถนัดกับระบบออนไลน์เราจะมีเจ้าหน้าที่และ call center ที่ดูแลบริการลูกค้าให้ตลอดเวลานะครับส่วนสุดท้ายด้านการบริการด้านการตลาดออนไลน์แบบเรียกว่า O2O Marketing นะครับด้านนี้ก็คือว่า เรามีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐให้ด้วยนะครับ เราจะคัดเลือกสินค้าที่เหมาะสมกับธีมของงานของหน่วยงานภาครัฐเพื่อไปออกบูธเพื่อสนับสนุนการขายแต่ในช่วงโควิดช่วงนี้อาจจะมีการพักตรงนี้ก่อนนะครับฉะนั้นเราก็เรียกว่าเรามีโปรโมชั่นที่ดีมานำเสนอนะครับคือฟรีเรียกว่าไม่ต้องจ่ายอะไรกันเลยแต่ว่าลองเข้าไปเล่นดูก่อนนะครับลองไปเลือกดูสินค้าด้วยว่ามีสินค้าประเภทไหนแล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยคุณอยากจะเอาของมาขายที่นี่ไหมมันคือการเพิ่มช่องทางการขายให้กับสินค้าของทุกๆท่านนะครับครับมาเริ่มกันในส่วนที่2นะครับเรื่องการกู้ง่ายโปรเจกต์นี้กู้ง่ายเนี่ยคือ GEC เราได้ พัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาตัวหนึ่ง ซึ่งจะตอบโจทย์กับ SME หรือผู้ที่เคย เรียกว่าทำธุรกิจมาพักหนึ่งแล้ว แล้วมีการวางบิลให้กับองค์กรใหญ่ๆ หรือห้างร้าน Modern Trade ทั่วไปนะครับ ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการวางบิลแล้วต้องรอ 3 เดือน 4 เดือนอย่างเงี้ยนะครับ ทาง GEC เรามีแพลตฟอร์มตัวนี้เรียกว่า Hub Invoice นะครับ Hub Invoice เป็นแพลตฟอร์มโซลูชันที่ทำหน้าที่ในการบริการสินเชื่อ เพื่อเครือข่ายธุรกิจให้ผ่านการวางบิลนะครับ 2นะครับช่วยให้ลูกค้ามีเงินทุนหมุนเวียนโดยไม่ต้อง มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ สามารถอนุมัติสินเชื่อได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับ 3. เหมาะสำหรับสถาบันและการเงิน ผู้ให้บริการเงินทุนผ่านใบวางบิล และผู้ประกอบการที่ต้องการเงินหมุนเวียนในใบวางบิลนะครับ 4. นะครับ Hub Invoice มีโปรแกรมที่ให้บริการครอบคลุมดังนี้ครับ มี Supplier Financing Program Buyer Financing Program และ e-Factoring นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเปิดให้บริการนะครับ คาดว่าไม่เกิน ภายใน 3 เดือนนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ เรียกว่าโปรแกรม Trust Sender Trust Sender เป็นการบริการนะครับของ แพลตฟอร์มหุ้นกู้ Crowdfunding นะครับ เป็นการรวมกันระหว่างผู้ประกอบการและผู้ลงทุนนะครับ ฝั่งผู้ประกอบการ Trust Sender เป็นช่วยวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ประสบปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน จากสถาบันทางการเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันเข้าถึงเงินทุนสำหรับการประกอบกิจการ ส่วนด้านผู้ลงทุนนะครับ ผู้ลงทุนเป็นรายบุคคล และผู้ลงทุนสถาบันสามารถเลือกลงทุนในหุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงที่เหมาะสม กับผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนต้องการ เรา Trust Sender นะครับคือตัวกลางในการระดมทุน นะจากผู้ลงทุนให้แก่ผู้ประกอบการ โดยผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งโมเดลที่เราเตรียมไว้นะครับ Trust Sender Ecosystem นะครับ ทั้งหมดเรามีวงจรที่เริ่มต้นตั้งแต่ผู้กู้นะครับเราจะมีการตรวจสอบ Verify โดย BOL นะครับ การประเมินเครดิตเบื้องต้นนะครับ ส่งให้กับทางแบงค์นะครับ แล้วก็ผู้เก็บรักษาทรัพย์สินนะครับ ร่วมกับบริษัท Credence นะครับ ซึ่งเป็นผู้ลงทุนนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องลงทุนการชำระหนี้ต่างๆนะครับ การบริหารจัดการการผิดนัดชำระเราก็โคกับบริษัทชโยนะครับ ผู้ติดตามทวงหนี้ แล้วก็จะตรวจสอบเรื่องการเสนอขายหุ้นกู้ Trust Sender คือแพลตฟอร์มทางด้านการเงินสำหรับผู้ประกอบการและผู้ลงทุนนะครับ ให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทางด้านการเงินทั้งสองฝ่าย ครับและในส่วนสุดท้ายเรื่องขายคล่องนะครับ ขายคล่องเนี่ยเรามี Hubs OS นะครับ ชื่อนี้อาจจะยังไม่คุ้น แต่การบริการของ Hub OS นี้เรียกว่า Universal มาก ครอบคลุมทุกหน่วยงานที่ถ้าคุณจะเป็นเจ้าของบริษัทสักบริษัทหนึ่งในการขายของเนี่ย สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะตอบโจทย์บริษัทคุณในยุคโควิดนะครับ เริ่มด้วยนะครับ Financial Market นะครับFinancial Support Invoice Market เนี่ยครอบคลุมทุกเรื่องการเงินสำหรับธุรกิจของคุณนะครับ เราเป็นทั้ง e-marketplace นะครับที่ manage e-marketplace channel ต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น Lazada Shopee JD นะครับ ให้มาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ3นะครับเป็น global ระดับ e-marketplace ที่เป็น partnership นะครับไม่ว่าจะเป็น Alibaba Amazon หรือ Thai Trade ที่เป็น coordinate กับทาง GEC อยู่แล้วนะครับกระทรวงพาณิชย์ แล้วเราจึงสามารถรวบรวมเป็นโซเชียลมีเดียนะครับการ manage social commerce ใน one place นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Line นะครับได้ทั้งหมดมาขายในช่องทางเดียวกันนะครับ ขยับต่อไปเรื่อยๆครับยังไม่หมดครับยังมีอีกเยอะนะฮะยังมีเรื่องของโลจิสติกการรวบรวมออเดอร์ผ่าน Consolidate การจัดส่งสินค้านะครับเราร่วมมือไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทย Kerry DHL SCG Flash Base Express Lazada ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะอยู่ในแพลตฟอร์มของเราทั้งหมดนะครับเรื่องของ HR Support แพลตฟอร์มมันมีเรื่องของการ work from home นะครับเราจะเชื่อมต่อระบบ API และสามารถเช็คพนักงานที่เข้าที่ออกแล้วก็พนักงานที่ทำงานอยู่ที่ภายใต้บริษัทของเราผ่านระบบ Hub OS ตัวนี้ด้วยนะครับ Accounting Platform นะครับการรวบรวมออเดอร์หรือการเบิกสั่งจ่ายสินค้าหรือการวางบิลต่างๆนะครับผ่านแพลตฟอร์ม Accounting Platform นะครับอันสุดท้าย CRM เป็นการ retain บริหารความสัมพันธ์ของลูกค้าเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับการกลับมาใช้ซ้ำทั้งหมดทั้งมวล เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความมากที่สุดของหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำของประเทศในอนาคตอันใกล้นี้นะครับแต่วันนี้เล่ายังไงก็คงจะเล่าไม่หมดนะครับอยากจะให้ทุกท่านลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากบริษัท GEC นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเว็บไซต์ของบริษัท GEC นะครับและทุกๆฝ่ายที่พร้อมสนับสนุน3อย่างนี้ก็คือไม่ว่าเป็นซื้อง่ายกู้ได้ขายคล่องเนี่ย มีเจ้าหน้าที่คอยรับสายแล้วก็ตอบคำถามของทุกๆท่านอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ